เขาเซ็นชื่อให้ในหนังสือให้อาม่า จูงมือกับอาม่า อาม่าตัวสูงกว่าน้องพิมพ์ คือตอนแรกจะเขียนว่าพิมพ์รัก
ล้างผิว
แล้วเปลี่ยนใจเขียนรอเรือแล้วไปหัวใจแทน อาม่าถือกระถางต้นไม้ด้วยค่ะ หัวหยิกหยิก ผมสั้นเหมือนเลยค่ะ เหมือนเลย
เด็กจิ๋วทำอะไรคะ
ตัดผมค่ะ
ช่างตัดผมคือใครคะ
อาม่ากับอีไก่
ตัดให้สั้นเลยค่ะ
อันนี้คือซ่อมนะคะ
พูดเล่นค่ะพูดเล่นค่ะ
คือซ่อมค่ะ เพราะตอนแรกคุณแม่ตัด แล้วมันแหว่งวิ่นเบี้ยวบูดหมดเลย วันนี้อาม่ามาช่างตัวจริงมา คือเวลามันเบี้ยวไงเวลามัดมันก็ตลกอ่ะ
อาม่าค่ะ อาม่าตัดผมม้าให้หนูได้ไหมคะน้องพิมอยากตัดผมม้า
ไม่เอาหรอกลูก
ไม่เอาม่าไม่ชอบม่าไม่ชอบผมม้า
เอาของกินมาจากไหนเนี่ย
ทำไมอะ
ป๊าป๊าเขาไม่ให้ตัดหรอก
ม่าก็ไม่ชอบ
ปาไม่อยากให้หนูตัดผมม้าเหรอ
ไม่ละพันเซลก็ไม่มีผมม้านะ
ค่ะ
เดียน่าว่าผมหมาไม่น่ารักเลยกันนะเราพาไปติดผมมาก่อน
แล้วแต่บางคนตัดก็น่ารัก
เราพาไปตัดผมมาก่อนนะ
อย่างเช่นอาม่าตัด
น้องพิมพ์อย่าหันไปหันมานะคะ
นี่อยู่นิ่งๆอาม่าทำเริ่มทำไม่ได้แล้วมองผู้คุมเฮโล
หันทางนี้ค่ะหันทางนี้นะคะ จำได้ตอนนั้นจำได้ไหมคราวนั้นที่ตัดผมให้
เด็กจิ๋วเจ็บไหมลูก
อ๋อผมเจ็บ
อะไร น้องคนตาม
ตอนเล็กๆไงตัดครั้งแรกอ่ะไม่ยอมตัดผมบอกว่ากลัวเจ็บตอนพิมพ์อ่ะตอนเล็กๆอ่ะ
ถามว่าเลือดจะไหลไหม กลัวเจ็บมากเลยเลือดจะไหลไหมถาม
จำได้ไหม
ทำไม ตอนเด็กๆไม่ชอบตัด
เสร็จแล้วใช่ป่ะ
ค่ะ
น้องพิมพ์
ไม่กล้าค่ะ
หนูคิดว่าตัดผมแล้วเจ็บไหมคะตอนเด็กอะลูก
เสร็จแล้วใช่ไหม เก็บ
ดูไม่ต้องมาโอเคค่ะ
ดูผมน้องพิมพ์สิ
ไหนน้องพิมพ์ดูซิดูในกระจกซิว่าสั้นไปไหม
มา โชว์ ไม่สั้นเลยค่ะดูไม่ออกเลยค่ะ
หรือดูไม่ออก
ไม่
สวยเลยค่ะ
ดูรู้ไหมคะว่าตัด
ตอนนี้ปล่อยแล้วก็สวยนะคะ
เจ้าหญิงเลย